สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะมาแนะนำวิธีรีเซ็ตการตั้งค่าตัวเครื่องนะคะรีเซ็ตยังไงไม่ให้ข้อมูลตัวเครื่องเราหาย แล้วสาเหตุที่ต้องรีเซ็ตเพราะอะไร เพราะตัวเครื่องมันรวนแปลกๆ มีอาการแฮงก์ผิดปกตินะคะ จากเสียงเรียกเข้าที่เคยแจ้งเตือนก็ไม่ดังเหมือนแต่ก่อนนะคะ แล้วบลูทูธเคยต่อได้ก็ดันต่อไม่ได้ Wi-Fi เคยหาเจอแบบเยอะเลย ตอนหลังคือหา Wi-Fi ก็ไม่เจอแล้วนะคะ ลองทำการรีเซ็ตดูว่าเครื่องเราจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมนะคะ และที่สำคัญการรีเซ็ตนี้ก็จะเป็นแค่การรีเซ็ตตั้งค่าเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ พวกแอปต่างๆที่โหลดมายังอยู่เหมือนเดิม แต่ฟังก์ชันที่เรามาเซตค่าใหม่อย่างปรับตัวหนังสือตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะกลับเป็นตามเดิมตามที่ตัวเครื่องมาจากโรงงานนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ มาดูวิธีรีเซ็ตการตั้งค่าของมือถือ Samsung ค่ะ ปัดไปที่ตั้งค่าเลยนะคะ พอเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วให้เราเลื่อนไปที่การจัดการทั่วไปค่ะ นี่นะคะ การจัดการทั่วไปจิ้มเข้าไปที่หัวข้อนี้เลยนะคะ พอเข้ามาหน้านี้ให้เราเลื่อนไปที่หัวข้อคำว่า reset ค่ะ reset นะคะ จิ้มเข้าไป พอเข้ามาหน้า reset ให้เราเลือกให้ดูให้ดีนะคะ การรีเซ็ตมีหลายแบบนะคะ เราจะรีเซ็ตยังไงเพื่อความปลอดภัยข้อมูลไม่หายต้องเลือกรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดเท่านั้นนะคะ อันบนอันแรกเลยนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด ก่อนที่จะรีเซ็ตนะคะ ตั้งค่าเนี่ยให้อ่านให้ดีนะคะ การรีเซ็ตนี้ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ความปลอดภัยรหัสผ่านที่เราตั้งยังอยู่ ภาษาที่เราใช้ก็ยังอยู่ บัญชีการใช้งานยังอยู่นะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ แอปที่ดาวน์โหลดยังอยู่ครบนะคะ แค่เป็นการรีเซ็ตการตั้งค่าตัวเครื่องที่ผิดปกติแค่นั้นนะคะ กดเข้าไปที่ตั้งค่าใหม่ได้เลยค่ะ จิ้มเข้าไป แล้วรหัสผ่านที่เขาถามก็คือรหัสหน้าจอเรานั่นเองนะคะ แล้วตัวเครื่องก็จะทำการรีเซ็ตให้เรานะคะ อันนี้เราก็รอให้เครื่องมันรีเซ็ตขึ้นมาใหม่ก็ใช้งานได้ปกติค่ะ อันนี้คือรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วเครื่องมันก็จะ reboot ขึ้นมาเองนะคะ ไม่ต้องไปไล่กดอะไรนะ ถ้าเราทำการรีเซ็ตปุ๊บต้องรอให้เขาเปิดเองค่ะ ดูซิว่าแอปต่างๆของเราเนี่ยยังอยู่ครบไหม นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะว่ามือถือของใครมีอาการเหมือนที่หยกเล่ามาหรือเปล่านะคะ แค่ทำการรีเซ็ตเท่านั้นข้อมูลเรายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ดีกว่าไปเข้าร้านแล้วเสียค่าใช้จ่ายเนาะบางทีใครจะรู้มือถือเราแค่แฮงปิดแล้วเปิดใหม่อ้าวใช้งานได้ตามปกติไม่ต้องเสียค่าช่างด้วยนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ